สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา itreborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มี Product จากทาง Acer นะคะ จะมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ IT นะคะ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะนี่ซึ่งแน่นอนนะคะ พอเราพูดถึง Acer ขึ้นมานะ สิ่งที่เราจะต้องนึกถึงตามมาก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ เรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็การรับประกัน ซึ่งบอกเลยว่า Product ที่เราได้มาวันนี้นะคะ มีครบทุกอย่างที่เมย์พูดมาค่ะนะวันนี้นะคะอยู่กันกับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายจากทาง Acer ค่ะ รุ่นแรกนะคะที่จะมารีวิวกันก็คือจะเป็นตัว acerpure V1 ค่ะนะอันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะคะ แล้วเขาก็ยังมีมาให้เลือกอีกหนึ่งรุ่น เป็นตัว acerpure V1 lite นั่นเองค่ะนี่ก็ทั้งสองรุ่นนะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่ตัวใหญ่อย่างตัว V1 ก่อนเลยค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่อยู่ในกล่องนะก็จะดูเยอะนิดนึงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละส่วนนะคะ ว่าที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือตัวเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองค่ะ ก็ดีไซน์นะคะ ตัวเครื่องดูดฝุ่นของเขาเนี่ยก็จะดีไซน์มาเหมือนเป็นปืนแบบนี้นะ เวลาที่เราใส่อุปกรณ์เชื่อมต่อเข้าไปนะคะ ก็จะใช้งานในลักษณะนี้เลยทิ่มลงมาแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถ control ได้ที่ปุ่มเปิดปิดที่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะสำคัญเลยสามารถที่จะปรับโหมดการทำงานได้ถึง 3 โหมดนะคะ ผ่านปุ่มนี้ นี่ ก็จะมีทั้งตัว Turbo Mode นะคะ ที่จะเป็นแบบว่าแรงสุดเลยนะ แล้วก็จะมีตัว Daily Mode แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว Energy Saving ค่ะ โทนสีนะคะอย่างที่เห็นเลยมาในโทนสีขาวแบบนี้ค่ะ ก็พลาสติกที่ใช้เนี่ยเป็นพลาสติกเกรดดีเลยนะคะ แล้วก็พิเศษนิดนึงค่ะ ตรงด้ามจับตรงนี้นะคะ เขาจะดีไซน์ออกมาให้มันมี texture นิดนึงเนาะเวลาจับเนี่ยมันก็จะมีความกระชับมือมากขึ้นค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะของเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ก็คือน้ำหนักเบาเพียงแค่ 1.5 กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่บ้านสาวๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะ อย่างเมถือเนี่ยนะก็สามารถใช้มือเดียวถือได้แบบสบายๆเลยค่ะ มาต่อกันที่บริเวณนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของเครื่องดูดฝุ่นเช่นเดียวกันนะคะ มันคือตัวเก็บฝุ่นนั่นเองนะ อันนี้เนี่ยก็สำคัญเลยนะ เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นจะสะอาดหรือไม่สะอาดมันก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เราสามารถที่จะเทฝุ่นทิ้งได้แบบง่ายๆ 2 แบบนะคะ คือคุณแค่กดตรงบริเวณนี้เพื่อเปิดฝาแล้วเททิ้ง หรือ ถ้าแบบฝุ่นมันเริ่มเกาะเยอะๆแล้วนะ คุณสามารถหมุนแบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อที่จะไปถอดล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเขาสามารถถอดล้างได้ทุกชิ้นส่วนแบบนี้เลย นี่ ข้อควรระวังมีแค่นิดเดียวคือ ถ้าคุณเอาไปล้างนะคะ แล้วจะใส่กลับเข้ามาใหม่เนี่ยนะ ใส่ได้ตอนที่มันแห้งแล้วเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานนะคะ ของเครื่องดูดฝุ่นเรานั่นเอง นี่ ถอดง่ายแล้วก็ใส่กลับง่ายค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ส่วนที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาก็จะมาพร้อมกับ ตัวฟิลเตอร์นะเดี๋ยวเมย์ให้ดูตัวไส้กรองของเขานิดนึง อันนี้ก็ เป็นไส้กรองแบบ HEPA นะคะ ที่สามารถกรองฝุ่นได้นะ ความละเอียด 0.3 ไมครอนเลยนะคะ ละเอียดมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานนะ นอกจากฝุ่นที่ตาเรามองเห็นแล้วเนี่ยนะ ฝุ่นที่มองไม่เห็นเนี่ยตัวฟิลเตอร์อันนี้เขาก็จะช่วยดักจับด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็ใส่กลับเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลย และตรงบริเวณด้านหลังเครื่องดูดฝุ่นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้เลยค่ะ ก็คือเขาจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ ที่สามารถถอดได้ ซึ่งความจุของแบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ที่ 2,500 มิลลิแอมป์ค่ะนะก็จะทำให้มีระยะในการดูดเนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ 60 นาทีนะคะ ในโหมด Energy Saving ค่ะ แล้วก็ Fast Charge ภายใน 3 ชั่วโมงด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยการที่แบตเตอรี่สามารถถอดออกมาได้อย่างนี้นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือว่าเราสามารถที่จะทำการเสียบชาร์จไฟได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องยกไปทั้งตัวเครื่องนะ ถอดแบตเตอรี่ออกนะคะ แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไป สามารถชาร์จได้เลยค่ะ ก็สามารถชาร์จเต็มได้ภายใน 3 ชั่วโมงเลย นี่ สะดวกมากนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นะคะ ตรงบริเวณด้านหน้าอันนี้เมย์ลืมให้ดูไปนะคะ ถ้าสังเกตกันตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นเดือยรองรับอยู่นะคะ เพื่อเป็นตัวเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆค่ะ และนี่ก็คือตัวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับมอเตอร์กระแสตรงนะคะ ข้อดีคือจะเป็นมอเตอร์ที่แรงดันเยอะนะคะ แต่ว่ากินไฟน้อยนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมมันถึงสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 60 นาทีเลยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์เสริมอื่นๆกันบ้างนะคะ ขอเริ่มที่ตัวใหญ่สุดนี้ก่อนเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวลูกกลิ้งเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ที่จะเป็นตัว item หลักที่ส่วนมากนะ เราจะใช้ในการทำความสะอาดแล้วก็ดูแลบ้านของเรานะคะ ทีนี้ความพิเศษของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะ ปกติแล้วนะคะ ตัวลูกกลิ้งที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะเป็นลูกกลิ้งธรรมดาเนาะเวลาที่เราใช้งานนะคะ เราก็ต้องดันมันไปข้างหน้าแบบนี้เนาะแต่ตัวนี้ค่ะเขามาพร้อมกับมอเตอร์ที่ตัวลูกกลิ้งด้วยนะคะ มันก็จะช่วยเป็นการผ่อนแรงเรานะทำให้เวลาที่แบบเฮ้ยเราใช้งานเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะคอยตะกุยไปข้างหน้าให้เราอยู่เสมอ นี่ ทีนี้ถามว่า เอ้ย แล้วมันจะเอาไฟมาจากไหนนะคะสำหรับเจ้ามอเตอร์ตัวนี้เนี่ย ก็คือมันจะเอาไฟมาจากตัวเครื่องดูดฝุ่นหลักของเรานั่นเองค่ะนะเขาก็จะมีเขี้ยวนะคะ รอไว้แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วอันนี้มันจะมีก้านนะ แต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะลอง test มอเตอร์ให้ดูก่อนเฉยๆนะคะ พอเราลองเปิดเครื่องปุ๊บ นี่ นะคะตัวมอเตอร์เนี่ยมันก็จะทำให้ลูกกลิ้งเนี่ยทำงานนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างเลยก็คือ ปั๊บ เขามาพร้อมกับไฟ LED ที่ด้านหน้าตรงนี้ด้วย แล้วตัวลูกกลิ้งของเขานะคะก็กว้างถึง 25 เซนติเมตรเลยค่ะแล้วก็ดีไซน์ด้านในนะคะถ้าสังเกตกันเนี่ยมันจะเป็นดีไซน์ที่ช่วยลดการพันของเส้นผมหรือว่าเส้นขนสัตว์ค่ะมันจะช่วยตัดตรงนี้นะไม่ให้ตัวเส้นผมเนี่ยมันมาพันอยู่กับตัวลูกกลิ้งค่ะนะแล้วก็อันนี้นะคะจะมาพร้อมกับล้อหมุนแบบนี้เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับระดับได้เลยส่วนตัวสีเทาวันนี้นะคะก็เอาไว้กดเพื่อที่จะปลดล็อกออกจากอุปกรณ์เสริมตัวอื่นๆค่ะหัวดูดแบบที่2นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นแปรงกำจัดไรฝุ่นค่ะก็ดีไซน์ด้านในเนี่ยจะออกแบบมาเป็นแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็มีมอเตอร์มาให้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับตัวแปรงตัวลูกกลิ้งของเขานะคะเวลาที่เราเสียบเข้าไป ปั๊บนะคะแล้วก็เปิดเครื่อง นี่ ตัวแปรงก็จะทำงานแบบนี้เลยค่ะซึ่งตัวนี้นะคะสามารถกำจัดไรฝุ่นได้ถึง 99.9% เลยค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็นแปรงแบบ 2 in 1 นะคะเอาไว้ดูดตามซอกตามอะไรอย่างนี้นะทีนี้มัน 2 in 1 ยังไงนะคะก็คือเราสามารถที่จะดูดแบบนี้ก็ได้หรือบางช่วงบางซอกนะคะอาจจะต้องการใช้แปรงช่วยคุณก็แค่กดตรงนี้แล้วก็เลื่อนมันออกมานี่มันก็จะเป็นอีกหนึ่ง layer ขึ้นมาค่ะแล้วถ้าตัวเมื่อสักครู่นะคะเข้าไม่ถึงนะคะนี่เขาก็จะมีเป็นตัวดูดแบบเป็นปากแบนๆแบบนี้มาให้เลยนะคะเพื่อซอกซอนตามซอกตามมุมให้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะและอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับใช้ประกอบเข้าไปกับตัวเครื่องดูดฝุ่นก็คือจะเป็นตัวก้านสำหรับเพิ่มความยาวแบบนี้เลยค่ะตัวก้านนะคะวัสดุที่ใช้จะเป็นอลูมิเนียมนะคะมาในโทนสีเมทัลลิกแบบนี้เลยนะก็ดูสวยงามนะคะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบามากเลยค่ะตรงปลายนะคะก็จะเป็นพลาสติกสีขาวแบบนี้ค่ะด้วยความที่ตัวลูกกลิ้งนะคะแล้วก็แปรงดูดอะไรต่างๆของเราเนี่ยเขามีมอเตอร์เป็นของตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นค่ะตัวก้านที่จะใช้เพิ่มความยาวนะคะก็จะต้องมีเป็นเหมือนปลั๊กไฟนะเอาไว้เชื่อมต่อไฟให้ด้วยเหมือนกันนะคะคือหลักการเนี่ยเหมือนกับสะพานไฟทั่วไปเลยนะมีปลั๊กตัวผู้ตัวเมียนะคะแล้วก็ไฟเดิน2ทางแบบนี้ค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะมีช่องสำหรับรองรับตัวปลั๊กที่จะเสียบเข้ามาอยู่ที่ข้างใต้แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราจะเพิ่มความยาวเข้าไปนะคะก็แค่เสียบเข้าไปแบบนี้ปั๊บนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ คุณก็เอาตัวดูดนะคะเสียบเข้าไปได้เลยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็กดเปิดเครื่องให้มันทำงานแบบนี้ นี่ และนี่นะคะก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะคะซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้สำหรับการทำความสะอาดหรือว่าต่อเข้าไปกับเครื่องดูดฝุ่นโดยตรงนะคะแต่ว่ามันก็เป็นของที่เราต้องมีต้องใช้นี่แหละนะอย่างแรกค่ะตัวนี้นะคะเป็นแปรงที่เอาไว้ทำความสะอาดเครื่องดูดฝุ่นนะคะเพื่อให้เครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ยนะสะอาดแล้วก็ดูพร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นตัว wall mount นะคะสำหรับแขวนตัวเครื่องดูดฝุ่นเข้าไปที่ผนังเนาะแล้วก็ตรงบริเวณนี้ค่ะจะเป็นตัวอะแดปเตอร์นั่นเองสุดท้ายนะคะจะเป็นคู่มือการใช้งานนะมีภาษาไทยมาให้ด้วยแล้วบอกเลยว่าคู่มือเนี่ยละเอียดมากค่ะและนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่อยู่ในกล่อง acerpure V1 ค่ะซึ่งต้องบอกว่าตัวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Acer รุ่นนี้นะคะเขามาพร้อมกับแรงดูดนะคะที่สูงสุดถึง 23,000 PA เลยค่ะเอาง่ายๆว่ามันจะสามารถตอบโจทย์การดูแลรักษาความสะอาดบ้านของคุณอย่างแน่นอนนะคะแล้วด้วยความที่ตัวหัวดูดของเขานะคะมีมาให้เลือกใช้งานแบบหลากหลายเลยนะคุณก็สามารถเลือกใช้งานให้เหมาะกับทุกพื้นผิวได้เลยค่ะจะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะพื้นพรมที่นอนโซฟาเบาะรถยนต์พรมรถยนต์อะไรพวกนี้นะสามารถที่จะเลือกดูดได้หมดเลยค่ะแล้วตัวโหมดการใช้งานยังมีมาให้เลือกใช้งานถึง3โหมดเลยนะคะถ้าบ้านแบบสกปรกมากอะไรอย่างนี้นะโอ้โหต้องการแรงดูดแบบหนักหน่วงคุณก็เลือกแบบ turbo mode ไปเลยค่ะหรือว่าถ้าแบบเอ้ยเราทำความสะอาดทุกวันอยู่แล้วนะคะก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้แบบว่าโอ้โหโหมดรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะก็เลือกเป็นตัว Daily ค่ะหรือถ้าอย่างบางทีนะคะทำของหกตรงนู้นตรงนี้นิดหน่อยอะไรเงี้ยดูดเฉพาะจุดคุณก็ใช้เป็น Energy Saving นะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยนะประหยัดตัวแบตเตอรี่ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยใช้ไปแล้วแบตจะหมดไม่รู้ตัวนะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับไฟ LED แสดงสถานะของแบตเตอรี่ที่ตัวเครื่องอีกด้วยค่ะแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อาจจะอยู่เป็นคอนโดห้องไม่ได้ใหญ่มากหรือว่าเป็นผู้หญิงเล็กๆดูบอบบางบอบบางแบบเมย์เนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ต้องไปซื้อตัวใหญ่ตัวนี้นะ Acer ค่ะเขาก็มีเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเป็นตัว acerpure V1 lite มาให้เราใช้งานนะคะตัวนี้แน่นอนค่ะจุดเด่นๆของเขาเลยนะคือความเล็กกระทัดรัด นี่น้ำหนักเบานะคะแค่550 กรัมเท่านั้นเองบอกเลยว่าสบายมือสุดๆนะคะการใช้งานก็ง่ายมากๆนะเขาออกแบบมาให้มันเป็นด้ามจับลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็กดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนี่ใช้งานแบบปุ่มเดียว ปั๊บอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะแรงดูดสูงสุดจะอยู่ที่ 13,000 PA ค่ะแล้วก็ตัวไส้กรองอะไรต่างๆที่เขาให้มานะคะจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะสามารถกดปุ่มแล้วก็ถอดออกได้แบบนี้เลยชึบอันนี้ก็ถอดล้างนะถอดเทฝุ่นถอดล้างน้ำได้นะคะตัวฟิลเตอร์สามารถที่จะถอดล้างได้เช่นเดียวกัน นี่นะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปให้มันลงล็อกกึกแล้วก็เสียบกลับเข้ามาแบบนี้ค่ะ นะก็สามารถใช้งานได้สะดวกมากๆ ส่วนตัวแปรงนะคะมีมาให้ 2 หัวค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหัวหลักนะ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนลูกศรแบบนี้นะคะ สามารถที่จะซอกซอนเข้าตามซอกตามมุมได้แน่นอน นี่ นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ส่วนอีกหัวนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแปรงแบบ 2 in 1 ค่ะ นะ 2 in 1 ยังไงนะคะ ก็คือสามารถใช้งานแบบนี้ก็ได้ หรือจะดันตัวนี้ออกมานะคะ เพื่อใช้งานแปรงด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นก้านเพิ่มความยาวนะ ใช้เป็นอลูมิเนียมสีเมทัลลิกนะคะ และสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวฐานวางเครื่องดูดฝุ่นของเรานั่นเองค่ะ ก็สำหรับตัว V1 Lite ตัวนี้นะคะ ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยนะต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีนะคะ ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ย 4 ชั่วโมงค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายจากทาง Acer นะคะ ที่เขาเอามาให้เรารีวิวในวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว V1 หรือว่า V1 Lite เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะ คือด้วยความที่ตัวเมย์เนี่ยนะเป็นคนใช้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายอยู่แล้วนะ เมย์บอกเลยว่าประสิทธิภาพในการดูดของเขาเนี่ยคือมันแรงมากจริงๆนะคะ โดยเฉพาะตัว Turbo Mode นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะทาง Acer มีเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราแล้วนะคะ อย่างตัว V1 Lite เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,990 บาท ส่วนตัว V1 เนี่ยนะคะอยู่ที่ 6,990 บาทค่ะ ก็สามารถเลือกใช้งานนะคะ ให้มันเหมาะสมให้มันตอบโจทย์กับการใช้งานของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรื่องของการรับประกันพอขึ้นชื่อว่า Acer ปุ๊บเนี่ยนะ อุ่นใจหายห่วงแน่นอนค่ะ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วในปีนี้ค่ะ ก็เชื่อว่าน่าจะมีอุปกรณ์ใช้งานภายในบ้านจากทางแบรนด์ Acer เนี่ยมารีวิวให้ได้ดูกันอีกหลายตัวเลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Acer นะคะ ที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เรารีวิวกันนะคะ เทปหน้าเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ